Card holder หนังงูมาใหม่ล่าสุดสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะน้องเอ๋เริ่มต้นที่งูหลามสีธรรมชาติ ใบนี้สวยลวดลายคมชัดเลย อันนี้เป็นกระเป๋าที่มีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกระเป๋าทั่วๆไปเลยพี่ๆค่ะ ตัว card holder หนังงูตัวนี้ ก่อนอื่นน้องเอ๋ต้องบอกกับพี่ๆก่อนเลยว่าแค่หนังงูเหมือนกันนะคะ ปกติใบเล็กใบน้อยก็ฟาดเข้าไปใบละ สามสี่พัน บาทแล้ว แล้วตัวแม่แบบตัวนี้ค่ะ ตัวแม่แบบตัวนี้นะคะ ตัว card holder เป็นงานแฟชั่นระดับโลกอีกแล้วพี่ๆตัวนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท น้องเอ๋นำหนังงูมาผลิตให้สวยๆ ขนาดความกว้างนะคะ กว้าง สี่ นิ้วสูง สี่ นิ้วเอาไปเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วเดี๋ยวน้องเอ๋ใช้งานให้พี่ๆดู ตัวนี้พี่ๆดูนะคะ ด้านนอกเนี่ยเขาจะมีช่องเสียบแบบนี้ สอง ช่อง คือการใช้งานแบบเก๋แบบใหม่แบบสับมาก พี่ๆจะใส่บัตรแบบ แนวนอนแบบนี้ดูนะ เขาทำแบบขนาดกระชับแบบพอดีไม่มีหล่นไม่มีร่วงแน่นอน หรือจะใส่เป็นแนวตรงแบบนี้นะคะ ก็ดึงเข้าดึงออกแบบง่ายๆ ไม่มีหล่นแน่นอน เพราะว่าเขาทำขนาดมาพอดีกับอุปกรณ์ใช้งานของเรา ทีนี้ช่องตรงกลางจะใส่เป็นตังแบงค์ตังเหรียญได้หมด ซับในจะเป็นซับผ้านำเข้าที่หลายๆแบรนด์เขานิยมใช้กันคือผ้าตัวนี้เลย ผ้าแบบนุ่มๆเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้ใส่ตังได้เยอะเลยค่ะ ใส่ตังได้เยอะเลยนี่ใส่เข้าไป ความเก๋ความเลิศความใช้งานเสียบหน้าเสียบหลังเสียบกลางแบบนี้เลิศเลิศเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่เก๋มากจะใส่แบบ แนวนอนก็ได้กดลงไปนี่กดลงไปมันก็หายลงไปเลยนะคะ ส่วนถ้าใส่เป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราได้มองเห็นได้เลือกนะคะ เราก็จะสามารถอ่าเลือกได้อย่างนี้สะดวกแบบไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่หล่นนะคะ มันไม่หล่นพี่ๆดู อันนี้คือสีที่หนึ่ง สีธรรมชาติอ่าสีธรรมชาตินะคะ งูหลาม อันนี้คือ ธรรมชาติงูหลาม แต่เป็นบริเวณท้องงูหลาม ต่อไปเป็น ท้องงูเหลือมอู้หูสีสวยคมชัดมากค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าสนใจแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ ต่อไปงูเหลือม งูเหลือมสีธรรมชาติ อันนี้คือบริเวณหลัง และของแถมช่วงนี้น้องเอ๋แถมเป็นปลอกไฟแช็กหนังจระเข้ให้ รู้ไหมคะว่า พี่ๆไม่ต้องห่วงว่าพี่จะไม่ได้ใช้ แค่พี่เอาไปฝากคนที่เขาได้ใช้เขาก็ดีใจกระโดดโลดเต้นแล้ว เอาไปให้ผู้ชายทุกคนที่สูบบุหรี่จะดีใจสุดชีวิตเลยหนูไม่ได้สนับสนุนนะ แต่ทุกคนที่ได้คือดีใจมากจริง แล้วก็เอาไว้ในห้องพระห้องครัวฝากคุณแม่ เอาพกติดตัวไปแคมปงแคมปิ้งได้เลย นี่นะคะ ของแถมจุกๆ ต่อไปเป็นสีเขียวล้างลายค่ะ ถ้ากลัวลายงูน้องเอ๋แนะนำเป็นล้างลาย สวยและน่ารักมากค่ะ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะคะ เป็นงานล้างลายแบบนี้ ต่อไปค่ะ เขียวมรกตท้องงูเหลือม เกร็ดใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยค่ะ แล้วเงามาก ทุกคนเงาตาแตกมากเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ งานตัวนี้ยากนะ เพราะว่าเสียบหน้าเสียบหลังใช้หนังไปเยอะเลยค่ะ ต่อไปอันนี้คืองูเหลือม หลังงูเหลือมค่ะ ขนาดกว้างสี่คูณสี่นิ้วนะคะ สวยน่ารักและใช้ดีมากๆเลย ความเก๋ของกระเป๋าตัวนี้พี่ๆดูสิ มันไม่เหมือนกระเป๋าทั่วๆไปนะ การออกบงออกแบบ ใส่บงใส่บัตรตรงนี้นะคะ จะดึงอย่างนี้ หรือว่าจะอ่าใส่เป็นแนวนอนได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เราใช้งานแบบสะดวกสบายอยู่แล้ว นี่สะบัดตรงนี้ใส่ได้ แล้วก็ตัง นี่เห็นไหมใส่เงินได้เยอะมากค่ะสำหรับตัวนี้ ต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ดูเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพู ว้าว สีน้ำเงินมีสามแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งเป็นท้องงูเหลือม เกล็ดใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ กระเป๋าใบเล็กใบน้อยทำไมใช้งูตัวใหญ่มาผลิตให้ขนาดนี้ งูตัวใหญ่แพงนะคะ งูแต่ละตัวราคาไม่เท่ากันนะคะ งูตัวใหญ่ๆแพงแบบเนี้ยโอ้ค่าวัตถุดิบยังไม่ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นลายไหมคะ ลายงูหลามค่ะ งูหลามตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ก็หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ต่อไปค่ะงูเหลือมสีน้ำเงิน ทุกคนค่ะสีน้ำเงินสด เอากระเป๋าใส่เงิน สีน้ำเงินสด น้ำความหมายดี เงินความหมายดีสดความหมายดี ชื่อไพเราะเพราะพิ้งสีสวยสด ต่อไปสีชมพู บาร์บี้สีเดียวกับเล็บนกเอ๋ตอนนี้แหละ เป็นสีที่แจ่มโดดเด่นสะกดทุกสายตานะคะ ใช้ขึ้นมาแล้วน่ารักไม่ไหว ไปซื้อของซื้อของควักกระเป๋าออกมาปุ๊บ ใช้งานรูดซิปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยน่ารักที่สุด ต่อไปค่ะ หลังงูเหลือม นี่คือหลังงูเหลือม สวยมาก พี่ๆเห็นอย่างนี้ใช้หนังเยอะมากเลยนะ รุ่นนี้ใช้หนังเยอะแล้วค่าแรงจะสูงเพราะว่ารายละเอียดงานค่อนข้างเยอะ ต่อไปค่ะสีน้ำตาล ต่อไปค่ะ สีเทา ต่อไปค่ะ สีขาวมีเท่านี้เลย อันนี้คืออ่างูเหลือมเผือก สีเผือก งูเหลือมเผือกนะคะ ตัวนี้ ถูกคนค่ะ เหมือนงูเผือกแท้ๆเลยแบบ หนูมีสีหนึ่งไม่มากนะคะ เพิ่งผลิตมาใหม่ แล้วงานตัวนี้ตัวแม่แบบก็คือแบบงานแฟชั่นแบบใบหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทพี่ๆน้องเอ๋เอาหนังงูมาผลิตให้สวยๆเก๋ๆไม่เหมือนใคร ดีไซน์น่ารักมากๆ อันนี้สีเทา สีเทาค่ะสวย คือพี่ๆขาการจะใช้งานเนี่ยพี่ๆจะ พี่ๆจะเอาเงินไว้ด้านนอกก็ได้นะ อย่างเงี้ย คือจะเป็นการ์ดหรือเป็นเงินก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยอ่ะอยากเอาแบงค์ร้อยไว้ตรงนี้อ่ะพี่อยากเอาแบงค์ร้อยไว้ตรงนี้ เออ รู้แล้วแบงค์ร้อยอยู่นี่อ่ะนี่แบงค์ห้าสิบอยู่นี่อ่ะอ่ะไว้ใช้สะดวกแบงค์ย่อยอยู่ข้างนอกแล้วกันแล้วข้างนอกแล้วก็ข้างในเนาะใส่เป็นแบงค์ อะไรก็แล้วแต่คือลักษณะการใช้งานสามารถประยุกต์ได้ ตามความต้องการ ประยุกต์ตามการใช้งานของแต่ละท่านได้เลยนะคะอาจะเน้นบัตรก็ได้จะเน้นเป็นเงินก็ได้ นี่มันสวยและน่ารักมาก และนี่คือสีน้ำตาลพาสเทลท้องโอ้โหพี่พี่ลายสวยมากอะ เกล็ดสวยลายสวยหนังสวยเงาฉ่ำเวอร์มากทุกคนค่ะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วถูกกว่านี้ก็ไม่มีแล้วค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี แล้วใบนี้คือ สีน้ำตาลงูเหลือม ลายสวยสวยทุกคนดู ทุกคนดูหนังสวยน่ารักมากค่ะ ถ้าชอบรุ่นนี้ให้ทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ